สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมกับจันทันวิจารณ์บอลนะครับมาพูดคุยกันหลังเกมของ AFC Champions League Elite นะครับมาดูทีมจากไทยของเรากันฮะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดวันนี้ต้องรักษาอันดับ 8 ในเอเชียเอาไว้ฮะเพื่อมีโอกาสทะลุเข้ารอบโดยวันนี้ลงสนามเจอกับกังวอน FC จากลีกเกาหลีใต้นะครับที่ปัจจุบันอยู่ในอันดับ 5 ของลีกส่วนบุรีรัมย์นะฮะอันดับ 1 ของไทยลีกจำเป็นที่จะต้องเอาชนะกังวอนให้ได้เพราะก่อนเกมบุรีรัมย์มี 7 กังวอนมี 6 คะแนนสูสีกันมากถ้าชนะแบบทีมหนึ่งพุ่งเลยอ่ะและทีมหนึ่งต้องตกเลยนะแต่ก่อนอื่นสรุปผลอื่นๆกันบ้างนะคู่อื่นๆอย่างมาซิด้าเซเวียนะครับทีมจากเจลีกเอาชนะอุนซันฮุนได3-1 อยู่บนหัวตารางอันดับที่ 2 ขณะที่วิสเซอร์โกเบฮะวันนี้ดันฟอร์มหลุดเสมอกับเฉิงตูนะ2-2 ในบ้านของตัวเองทำให้เฉิงตูขึ้นมามี 6 คะแนนแล้วกลับมามีลุ้นอีกครั้งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดวันนี้จัดทัพจัดผังนะครับนำโดยผู้รักษาประตูนิวเอทลิตโคดูเกิลกูดนะยืนแนวรับแดนกลางประกอบไปโดยเคาซิตโรเบิร์ตซูปีเตอร์ซูขวาคิงลี่ซ้ายสตอยโควิดหน้าคู่บิชโชลี่กับสุพนัทเหมือนตาเห็นแผนแล้วนี่รับประกันเล่นช้าแน่นอนนะครับสไตล์คล้ายกันมากแต่ละคนแต่ละท่านซึ่งเกมมันก็เป็นแบบนั้นนะครับกลางบุรีรัมย์ค่อนข้างช้าแต่ละคนนี่เรียกว่าไม่มีสายทะลุทะลวงเลยเข้าใจครับว่าอยากอัดต่างชาติให้ได้มากที่สุดนะแต่นั่นไม่ใช่เครื่องการันตีว่าต่างชาติจะยอดเยี่ยมเสมอไปมีเคาสิทธิ์นะที่มีส่วนมากที่สุดในการดำเนินเกมส่วนคู่พี่น้องช้าเหมือนเดิมคือบุรีรัมย์ต้องการตัวทะลุทะลวงสไตล์กลางที่กระชับฉับไวกว่านี้หน่อยถ้าเจอเกาหลีไล่บอลช้านี่โดนทันทีบอลมันก็เลยไม่ถึงหน้าถ้าเป็นแบบนั้นถ้าจะอาศัยเคาสิทธิ์แล้วพอไปถึงโอกาสจบสกอร์นะครับดันจบไม่ได้นะโอกาสของบิชโชลี่นี่ชัดเจนมากซัดเน้นๆจ่อๆฮะแต่ติดผู้รักษาประตูเนี่ยลูกนี้เสียดายที่สุดบิชโชลี่โอกาสมาแล้วแต่ว่าบอลไม่ฉีกนะประตูจึงไหวทันกับจังหวะนี้คือถ้าฉีกไปสักมุมใดมุมหนึ่งที่ไม่ตรงตรงนั้นอะเรียบร้อยแล้วลูกนี้หลังจากนั้นนี่บุรีรัมย์เจอการป้วนเปี้ยนของคิมกุนฮีฮะไม่ได้ตามข่าวเลยคิมกุนฮีเห็นแต่ว่าอยู่กับซัปโปโรก่อนหน้านี้ปีนี้ย้ายกลับมาในเกาหลีนะฮะกับกังวอนป่วนนะมีจังหวะง้างนี่ทำเอากองหลังบุรีรัมย์ผวาไปเลยนะฮะง้างแรกไปติดก่อนแต่ง้าง2นี่ไม่ควรให้เกิดนะบุรีรัมย์เกือบโดนคิมกุนฮีขยี้ในจังหวะเปิดเข้ามาหลุดมาหมดเลยตรงนั้นฮะคิมกุนฮีได้ยิงเน้นๆเลยแต่เสาช่วยบุรีรัมย์เอาไว้นี่คือการรอดหนที่1จากนั้นบุรีรัมย์ไม่รอดครับจากจังหวะเปิดอันนี้หลังหลวมอีกแล้วนะโชว์ความหลวมปล่อยให้โถมกันมาคือหลังจากแบบผ่าน30นาทีบุรีรัมย์ก็รั่วให้เห็นชัดเจนคือเห็นจุดอ่อนแล้วนะฮะกลางเริ่มสู้ไม่ได้ทีนี้เห็นจุดอ่อนไว้พอโยนเข้าใส่แบบนี้เนี่ยเต็มเต็มกระบาลนี่เอทลิตยังอุตส่าห์เซฟไว้นะลูกนี้แต่เซฟแล้วโดนซ้ำโดยกองหลังยืนดูเนี่ยรอบนี้ต้องยอมซีโรราบแก่กังวอนกังวอนก็เลยทำให้บุรีรัมย์กังวลในทันทีแต่ตัวผู้เล่นบุรีรัมย์ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรในทันทีนะครับยังใช้ชุดที่พวกเขาค่อนข้างมั่นใจอยู่ในการลงเล่นต่อไปแล้วเซอร์ไพรส์นะครับเมื่อบุรีรัมย์ทำผลงานได้ดีขึ้นจากการกดดันใส่ กังวลมากขึ้นมีโอกาสจบที่เพิ่มขึ้นแล้วสุดท้ายได้ประตูตีเสมอนะครับลูก 1-1 มาจากลูกโขกฟรีคิกเปิดชโลบเข้าหัวของโกมยองซอกของโคตรดีนะฮะนาทีที่58คนจ่ายนี่เฉียบขาดปีเตอร์ซูนะครับกลางอาจจะไม่โดดเด่นนะในครึ่งแรกแต่ว่าซูก็มีผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะฮะวางให้กับโกโขกเต็มๆนาทีที่58เกมของบุรีรัมย์คึกคักมาทันตาเลยทีเดียวแล้วก็มาโดนจังหวะจ่ายดิ่งนรกของปีเตอร์ซูฮะกลายเป็นมาแผงฤทธิ์แอสซิสที่2นะฮะมีที่เด็ดที่ขาดที่นี่นี่แหละคือสิ่งที่ฝั่งบุรีรัมย์มั่นใจแล้วก็หลุดให้กับศุภณัฐเหมือนตาศุภณัฐก็ซัดสวนเลยนะครับอย่างเด็ดขาดครับนี่เป็นประตูของศุภณัฐอีกแล้วในเอเชียเรียกได้ว่าพังอาจใครก็เอายากนะโดยเฉพาะเกาหลีที่โดนประจำกับศุภณัฐซัดตลอดนะฮะจำจดจำกับชื่อนี้ไปแล้วเจ้าแบงค์เกมกำลังมาดีๆแต่ว่าบุรีรัมย์มาเสียจุดโทษอันนี้น่าเจ็บใจมากนาทีที่70เสียจุดโทษจากจังหวะโดดขึ้นปะทะกันของบิโชลี่แล้วก็ตัวเกาหลีนะฮะเป็นการโดดปะทะกันบิโชลี่ก็กระโดดขึ้นมงธรรมดานะไปป้องกันช่วย แกก็พยายามจะโดดมงลักษณะปกติของคนมงเนี่ยนะก็จะโดดสปริงขึ้นแล้วก็แบบเต็มแรงเต็มเหนียวแขนมันจะสะบัดไปยังไงไม่รู้อะแต่ฉันมงเคลียร์ไว้ก่อนอะแต่กรรมการตัดสินให้บุรีรัมย์เสียจุดโทษจากจังหวะนี้เฮ้ยมันไม่ใช่แล้วนะจุดโทษแบบนี้นะคือหันหลังไม่ได้มองดูถ้ามองดูเฮ้ยมึงมาแล้วบอกว่าสันศอกทางค่อยว่าหน่อยอันนี้อะไรใครจะไปมองเห็นครับว่าใครจะวิ่งมาจูบเอาศอกแบบนั้นฮะต่อไปถ้าต้องการจุดโทษนี่เดี๋ยวฉันพุ่งไปเอาหน้าโดนศอกคนที่กำลังหม่งดีกว่าเกาหลีเลยรอดพ้นจากการพ่ายแพ้เกมนี้ด้วยประตูนี้ละ 2-2 เสียดายเกือบที่จะเก็บชัยชนะได้อยู่แล้วแต่กลับมาเจอเรื่องนี้ซะก่อนโอ้มาตรฐานแบบนี้ไม่ใช่เลยนะครับคู่แข่งจะมงวิ่งเข้าไปหาศอกจุดโทษแต่แปลกบุรีรัมย์นี่ไม่เปลี่ยนตัวเลยหลังจากนั้นใช้กันยาวๆมั่นใจในต่างชาติมากจริงๆมันมีตัวพลิกแพลงเกมนะอย่างธีราทรอย่างเงี้ยพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลนะควรได้ลงแต่กลายเป็นว่าไม่มีใครได้รับโอกาสเลยศาสลักษณ์กำลังจี๊ดๆก็สรุปวันนี้นะฮะ2-2ผู้เล่นที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในเกมนี้นะปีเตอร์ซูกลายเป็น MVP ไปนะครับแอสซิสต์2ไงแล้วก็เจ้าแบงค์นะฮะ 7.4 เป็นแข้งไทยที่มาตรฐาน top ของทีมเลยนะยิงได้ในเกมสำคัญเจ้าแบงค์เนี่ยตอนนี้เกาหลีก็แบบรายงานแบบชื่อเขาเยอะมากเพราะว่าทีมชาติเกาหลีเขาก็ยิงนะเจอเกาหลีเขายิงเขาก็ให้ความสนใจอะว่าหมอนี่เป็นใครมาจากไหนทำไมผลงานยอดเยี่ยมจนแบบเล่นเอเชีย elite เป็นตัวไทยแบบ elite เพียงคนเดียวในทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะตอนนี้ท่ามกลางต่างชาติมากมายสื่อเกาหลีบอกว่านักเตะคนนี้ได้ถูกรับเลือกให้เป็นนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมมานานแล้ว แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมแถมยังได้รับความนิยมด้านรูปร่างหน้าตาที่หล่อเหลาอีกด้วยนะสื่อเกาหลีบอกว่าศุภณัฐมีความคล้ายคลึงกับลีคังอินมีพรสวรรค์มากประตูของศุภณัฐเนี่ยไม่ใช่โชคดีแต่จะได้เห็นถึงการวางตำแหน่งของตัวเองว่าดีแค่ไหน ก็ต้องมีการพูดถึงกันบ้างแหละครับ เพราะว่าแบงค์เนี่ยเจออุนซานเขาก็ยิง เจอกวงจูเขาก็ assist เจอทีมชาติเกาหลีเขาก็ยิง วันนี้เจอกังวอนเขาก็ซัดอีก เกาหลีของชอบของแบงค์ครับ เฮ้ย K-League จะไม่สนใจหน่อยเหรอ ผมว่าเล่นได้นะ สไตล์นี้เล่นได้เลยแบงค์ควรไปต่างประเทศจริงๆครับ กับตัว elite หนึ่งเดียวของไทยที่ยังเหลืออยู่ตอนนี้ สุดยอดจริงๆนะครับ แล้วก็การเสมอของบุรีรัมย์เนี่ยมันสำคัญมาก มันทำให้ตารางคะแนนตอนนี้พลิกผันกันเลยทีเดียวนะฮะ จากที่บุรีรัมย์จะหลุดจาก top 8 นะ กลับกลายว่าอยู่อันดับ 7 ของตารางคะแนน โดยข้างบนมีอันดับ 6 นะฮะก็คือ JDT ยะโฮดรูตะซิมยะโฮวันนี้ก็เสมอกับเซี่ยงไฮ้พอร์ตนะฮะ0-0ทำให้มี 1 คะแนนเช่นเดียวกัน ถือว่า 1 คะแนนของแต่ละทีมสำคัญมากนะครับ 2 ทีมอาเซียนก็เกาะกลุ่มกันอยู่ โดยมีเกาหลีเนี่ยอยู่ด้านล่าง 2 ทีมก็คืออุนซานฮุนไดกับกังวอนนะฮะต้องช่วงชิงกันอยู่ top 8 ให้ได้ ท้ายเนี่ยเป็นจีนหมดเลยนะเฉิงตูเซี่ยงไฮ้เซินหัวเซี่ยงไฮ้พอร์ตด้านบนญี่ปุ่นนะฮะโกเบมาซิดาเซเวียซานเฟชฮิโรชิมาพวกนี้นะฮะเอฟโซคือหนึ่งเดียวของเกาหลีที่ยืนตระหง่านที่สุด ส่วนเมลเบิร์นจากออสซี่เนี่ยปีนี้มาดีจริง อยู่อันดับที่ 3 เหลือเวลาให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับจะการันตีเข้ารอบได้ อย่างน้อยอ่ะต้องมี 3 แต้ม เยือนเฉิงตูนี่สำคัญ 3 แต้มมาก่อนผมว่ายิ้มได้นะฮะก่อนที่จะเปิดบ้านเจอเซี่ยงไฮ้เซินหัว แต่บางนัดต้องกล้าได้กล้าเสียหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่เปลี่ยนตัวเลย บางทีสมดุลมันก็ไม่ได้ อย่างตัวที่ใช้ดีอยู่ธีรทรอย่างเงี้ยนะควรปรับลงมาใช้พิธิวัฒน์อย่างเงี้ยต้องกล้าใช้นักเตะไทยมากขึ้นจำได้ไหมยุคบุรีรัมย์รุ่งเรืองอ่ะนักเตะไทยฟัดกระจุยสนุกมากในช่วงแบบสุเชาอย่างเงี้ยนะสุรีอย่างเงี้ยอ้าวนั่นคือเรื่องราวของทีมจากไทยลีกนะฮะจากฝูงไทยลีกเรา คิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วจ้าสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า
ไลค์กด Subscribe ให้ผมนะจ๊ะผมสิบ่ลืมบุญคุณเลยกดแน่แน่อาจารย์